โอ้ทำไมผักมีไข่
เออมีไม่ใช่ผักมีไข่หอยเชอรี่มีไข่มาไข่ใส่นี่
แต่อันนี้เหนียวเหนียวมีเยี่ยม
เออ
กินได้
กินได้ แต่หอยเชอรี่กินไม่ได้นะ ไอ้หอยเชอรี่กินไม่ได้
อ่ะผม
บ้า กูไม่เห็นไง
บัวกินได้
ไม่กินไม่ได้ หมายถึงว่าไหลบัวว้าย
ดูเขาเล่นกินอันนี้
ไม่ได้คันเล่นไม่ได้ ทิ้งไปขายอยู่นี้
โอ้ช่วยช่วยช่วย
ขอโทษขอโทษโอเคไหมโอเคไหม
อ่าเข้าใจทำไมต้องใส่หมวกกันน็อกถ้าไม่มีหมวกกันน็อกเขาเล่นได้ เขาเร็วมาก หลวงปู่ทวดน้ำทะเลจืด
เฮ้ยหมอ
หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
โอเคป่ะไปดิ
คันเล่นไม่ได้ออกไป ออกไป
สนุกมากใช่ไหม
ว้าย ว้ายว้าย
โอ้
ล่วงไหม ล่วงไหม